สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.พจมาน สุรนิลพงศ์จากสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตร และอุตสาหกรรมอาหารมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เขาชวาปาบค่ะ จังหวัดกระบี่ค่ะ เรามาตามหาหม้อข้าวหม้อแกงลิง ชนิดที่เรียกว่าเสืออำพลค่ะ ค้นพบชนิดใหม่ของโลกก็จะมีทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ อยู่ที่กระบี่ 2 ชนิดนะคะ ตัวแรกสุดก็คือเสือกระบี่ค่ะ ตัวที่2ก็คือเสืออำพล แล้วก็ชนิดที่3นะคะ ก็คือเสือนครศรีธรรมราชค่ะ Neopartis hathora ค่ะ ชนิดนี้นะคะ คุณอำพลดำเกลี้ยงเป็นผู้ค้นพบชนิดเป็นคนแรกนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ส่งรูปถ่ายให้ทางทีม ทางทีมของเราก็เลยขึ้นมาสำรวจแล้วก็จำแนกโดยใช้ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ค่ะ ร่วมกับใช้ DNA ค่ะ ถ้าดูจากชื่อวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Hathora ก็คือมาจาก Hatherus ซึ่งก็แปลว่ามีขนดกค่ะ จะเห็นว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดนี้นะคะ จะมีขนขึ้นเล็กๆๆๆทั้งในส่วนของลำต้น ส่วนของใบ แล้วก็ส่วนของหม้อค่ะ นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของเขา คือถ้าดูแล้วหม้อล่างนะคะ จะเห็นเป็นสะโพกที่ชัดเจนนะคะ เหนือสะโพกขึ้นมาเนี่ยก็คือเกือบ1/2จะเป็นสะโพกใช่ไหมคะ อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นรูปยาวกลวยขึ้นมาค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะต่างจากในส่วนของทางเสือนครศรีนะคะ เสือนครศรีเราก็จะเห็นว่าเขาจะเป็นรูปกรวยขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ในขณะที่ถ้าเป็นเสือกระบี่ก็จะเห็นว่ามีสะโพกอยู่นิดนึง แล้วก็ถึงจะ ขึ้นไปเป็นรูปกรวย แล้วก็ปากเขาจะเปิดกว้างๆนิดนึง ส่วนถ้าดูหม้อบนนะคะ หม้อบนเนี่ยจะเป็นกรวยชัดเจน แต่ก็จะเห็นว่ามีสะโพกเล็กๆอยู่บ้างนะคะ หลังจากนั้นก็คือจะเป็นกรวยเลย ก็สีก็ออกจะเป็นสีเขียวๆนะคะ แล้วก็จะมีลายก็คือเป็นเสือก็เหมือนกับเสือโคร่ง ที่เห็นชัดๆอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงบริเวณปีกของหม้อนะคะ เราจะเห็นว่าส่วนของวังหีบอะค่ะ ปีกเขาเนี่ยจะขนาดใหญ่กว่านะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นสีเขียว ปีกเขาคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 3-4 บางครั้งเห็นถึงเกือบ 5 มิลนะคะ ที่ยื่นยาวออกมา แต่ขอบก็คือจะเป็นจักรเลื่อยนะคะ ที่ถ้าเป็นส่วนของเสือกระบี่กับเสืออำพลนะคะ ตัวที่เป็น ปีกเขาจะยื่นออกมานิดเดียวนะคะ ประมาณสักมิลหรือประมาณ 2 มิล แล้วก็จักออกมา จริงๆแล้วส่วนของเสือกระบี่กับเสืออำพลจะมีลักษณะที่ค่อนข้างมีความใกล้ชิดทางพันธุกรรมกันอยู่ค่ะถ้าดูความแตกต่างระหว่างเสืออำพลนะคะ กับในส่วนของเสือนครศรีธรรมราช แล้วก็เสือกระบี่จะเห็นว่าลักษณะเด่นของเสืออำพลก็คือจะมีขนขึ้นปกคลุมอยู่ในส่วนของทั้งลำต้น ส่วนของใบนะคะ แล้วก็ในส่วนของหม้อเองก็จะมีขนเล็กๆเนียนๆอยู่ค่ะ ซึ่งขณะที่ของเสือนครศรีธรรมราชจะเห็นว่าค่อนข้างจะแววนะคะ เกลี้ยงแววค่ะ ปกตินะคะเราจะจำแนกโดยใช้ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ก่อน เราก็จะดูรูปร่างของใบ นะคะ รูปร่างของหม้อทั้งหม้อบนหม้อล่างนะคะ เราจะดูช่อดอกนะคะ แล้วก็เราจะดูเรื่องของเมล็ด แล้วก็การติดฝักค่ะ ขนาดรูปร่างจะวัดทุกอย่างทั้งหมดค่ะ ในส่วนของหม้อเองก็จะดูทั้งส่วนของหม้อบน แล้วก็หม้อล่าง แล้วก็ปากหม้อนะคะ ที่ขอบปากของเขานะคะ แล้วดูต่อมน้ำหวาน แต่การสังเกตอย่างนี้ถ้าหากว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจริงๆ ก็จะไม่สามารถที่จะจำแนกลักษณะออกมาได้ เพราะฉะนั้นเพื่อความชัดเจนก็เลยได้ทำเรื่องของการใช้เครื่องหมายโมเลกุล มาจำแนกชนิดของหม้อข้าวหม้อแกงลิงในประเทศไทยด้วยค่ะ ก็มีการใช้เครื่องหมาย FLP นะคะ เอามาใช้ในการจำแนกชนิดค่ะ ถ้าจะดูสังเกตที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็คือดูหม้อค่ะ ซึ่งก็คือใบที่เปลี่ยนรูปมาใช่ไหมคะ ถ้าคนที่สังเกตจริงๆจะเห็นเลยว่าทั้ง3ชนิดเนี่ยจะมีรูปร่างที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นหม้อบนกับหม้อล่าง คือหม้อล่างส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าเขาจะมีเชฟนะคะ บางตัวอย่างเช่นคือส่วนของเสืออำพลเราจะเห็นว่าเขาจะมีสะโพกที่ชัดเจนเป็น LS เลยใช่ไหมคะ ขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นส่วนของกระบี่นะคะ หรือว่าเสือกระบี่เนี่ยก็จะไม่เห็นเห็นเชฟยังไม่ชัดเจนเท่า รวมทั้งของวังหีบนะคะของเสือนครก็ยังไม่ชัดเจนค่ะ ในส่วนของหม้อบนถ้าเทียบ3ตัวนี้แล้ว ถ้าในช่วงที่สมบูรณ์จริงๆนะคะ ช่วงของตัวเสืออำพลเนี่ยก็จะ มีรูปร่างของหม้อที่ค่อนข้างจะยาวกว่าอีก2ตัวที่เหลือ นะคะ แล้วก็ส่วนของสะโพกเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นไปนิดนึงนะคะ เอวสูงแล้วกันนะคะ ในขณะที่เสือกระบี่เนี่ยเอวจะต่ำลงมานะคะ ฝาปิดก็จะเห็นว่าเขาจะมีเป็นรอยพับของเขาอยู่นะคะ แล้วก็จะมีรอยโค้ง หรือบางครั้งก็จะเป็นหยักหรือจะเป็นลูกคลื่นอยู่ ของเสืออำพลนี่ค่อนข้างจะเห็นฝาปิดเป็นหยักๆอยู่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ปากของวังหีบส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นเหมือนกับคล้ายหัวใจใช่ไหมคะ แต่ที่ของอำพลเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นรูปไข่แล้วก็เป็นรีขึ้นไปนิดนึงนะคะ แต่ของกระบี่เนี่ยจะเรียวกว่านะคะ ปากเขาจะค่อนข้างแคบกว่านิดนึง แล้วก็ในส่วนของที่เป็นเสือนครก็จะอยู่ประมาณกลางๆ ช่วงเวลาของเสือที่อยู่ที่ภูเขาอะส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกันค่ะ เพียงแต่ว่าทางฝั่งของนครศรีธรรมราชนะคะ ฝนจะมากกว่าทางฝั่งอันดามัน เพราะฉะนั้นที่ขึ้นมาเนี่ยในช่วงนี้นะคะของทางฝั่งนครศรีธรรมราชยังเห็นต้นที่ยังมีความสมบูรณ์มากกว่า ในขณะที่ฝั่งกระบี่ค่อนข้างจะเริ่มแห้งไปแล้วค่ะ คือถ้าจะดูให้สวยจริงๆก็อยู่ประมาณช่วงมกราคมค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปเจอฝนอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาใช่ไหมคะ ก็ถัดไปก็จะประมาณสิงหาค่ะ กำลังจะสวยอีกรอบหนึ่ง ถ้าดูความสูงที่วังหีบนะคะของเสือนครศรีเราจะพบที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 750 เมตรนะคะ ของเสือ อำพลจะอยู่ที่ประมาณ 350 เมตรจากระดับน้ำทะเลซึ่งต่ำกว่าเยอะมาก ค่ะ แต่ว่าเราก็ดูสภาพภูมิอากาศที่ขึ้นจะเห็นว่าอยู่กับหญ้าใช่ไหมคะ แล้วก็ลักษณะของ เสือนครศรีจะเป็นพุ่ม นะคะ แต่เสืออำพลกับเสือกระบี่เนี่ยลำต้นจะเป็นพุ่มกึ่งเลื้อย นะคะ เราจะเห็นกึ่งเลื้อยไปด้วย แต่สภาพของหินที่ขึ้นจะคล้ายๆกัน นะคะ คือทางนี้น่าจะฝนทิ้งช่วงมาได้สัก2เดือนแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังโชคดีที่วันนี้เราได้เจอหม้อบนหม้อล่างที่ยังสวยอยู่แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เท่ากับช่วงหน้าฝนที่เคยขึ้นมาดูค่ะ ซึ่งหม้อเขาจะค่อนข้างจะยาวแล้วก็ใหญ่ค่ะ